สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ นั่นก็คือปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ก็จะตรงกับวันสำคัญทางศาสนา วันมาฆบูชาพอดิบพอดีนะคะ การเกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้ เกิดที่ราศีสิงห์นะคะ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระจันทร์ทำมุมเล็งกันเกิดปรากฏการณ์ครั้งนี้ขึ้น ซึ่งปรากฏการณ์ครั้งนี้นะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับจิตใจของมนุษย์ เกี่ยวข้องกับน้ำ เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ค่ะ เรามาเช็คกันเลยนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะมีผลอย่างไรได้รับผลอย่างไรจากปรากฏการณ์ครั้งนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะการเกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นที่ราศีเกิดคุณเลยนะคะ ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ตรงกับวันพระใหญ่วันมาฆบูชาด้วย สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะ ที่แน่ๆเลยในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความอิ่มเอมใจ อิ่มอกอิ่มใจ หน้าตาเบิกบานยิ้มแย้ม คนที่เป็นผู้หญิงก็จะผิวพรรณผ่องใส นวลมากยิ่งขึ้นดูดีมีออร่า คนที่เป็นผู้ชายชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็จะมีความดูดี มีการปรับบุคลิก ปรับเปลี่ยนเสื้อผ้าบางคนได้ตัดผมใหม่ประมาณนี้นะ ก็คือจะดูเท่ดู smart มากขึ้นนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางมงคลค่ะ งานมงคล งานแต่งงาน งานบวช งานบุญต่างๆ หรือข้องเกี่ยวกับการศึกษา หรืออาจจะเป็นลักษณะของการข้องเกี่ยวกับการปรับจิตปรับใจ ได้เข้าใกล้ธรรมะได้เข้าใกล้ศาสนามากยิ่งขึ้นได้โชคบางอย่างแบบไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้นะนี่คือข่าวดีของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะมีเหตุการณ์ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดค่ะคุณจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้นเมื่อก่อนเคยมองคนแล้วเราตัดสินคนที่ภายนอกทุกวันนี้คุณก็จะมองให้ลึกไปถึงจิตใจของเขานะคะคุณก็จะวิเคราะห์พิจารณามากขึ้นอาจจะเป็นลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะแต่ข่าวของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของการมีปากเสียงข่าวในเรื่องของการปะทะข่าวคราวในเรื่องของ ด้านอารมณ์ยังมีอยู่นะคะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบในเรื่องของการใช้คำพูดคำจาและอาจจะมีคนพูดถึงคุณไม่ค่อยดีอาจจะมีคนติฉินนินทาริษยาอาจจะมีคนเอาเรื่องราวของคุณไปพูดในทางเสียหายๆค่ะก็ตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะถ้าใครมีความลับอะไรอย่าเพิ่งไปเล่าให้คนอื่นฟังมากนะอย่าเพิ่งไป เล่าให้คนอื่นเล่าให้ใครฟังมากมายไม่ว่าจะเป็นความลับเรื่องส่วนตัวหรือความลับเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอให้เก็บเป็นความลับไว้ก่อนจะดีที่สุดค่ะเหมือนในช่วงนี้นะคะคุณมีเรื่องที่อยากจะจัดการให้เสร็จแต่มันยังไม่เสร็จสักทีนะชาวลัคนาราศีสิงห์ลองพิจารณาดูว่ามีเรื่องเหล่านั้นไหมมันมีบางอย่างที่ยังคาราคาซังอยู่อย่างเช่นคนที่มีคดีความคนที่มีข้อพิพาทยังเคลียร์ไม่เสร็จยังเคลียร์ไม่ได้ยังไม่ลงตัวคนที่กำลังสร้างบ้านดีลงานกับช่างอยู่ช่างก็ยังทำให้ไม่เสร็จเสร็จก็ครึ่งๆกลางๆไม่ตามกำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีข้อพิพาทในเรื่องของการเงินการดีลงานกับช่างอยู่หรือบางคนนะคะจัดการกับอะไรบางอย่างกับลูกค้าวางบิลตามทวงเงินแล้วลูกค้ายังไม่โอนเงินมามันมีบางอย่างที่คุณอยากจะให้มันเรียบร้อยแต่มันยังไม่เรียบร้อยอะค่ะในช่วงนี้นะคะก็ต้องใจเย็นๆต้องบอกชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าคนจะเป็นอุปสรรคต่อเรื่องการทำธุรกรรมต่างๆของคุณคนจะทำให้ล่าช้าคนจะทำให้เกิดความผิดพลาดนะคะซึ่งโดยส่วนมากแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นที่ตัวคุณน่ะมันเกิดขึ้นที่ตัวบุคคลอื่นซะมากกว่าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเราไปเร่งมากไม่ได้มันจะเกิดข้อพิพาทมันจะเกิดการปะทะมันจะมีปากเสียงมันจะมีอารมณ์หรือมีอคติต่อกันเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆจะดีที่สุดนะคะรายจ่ายของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างมากนะในช่วงนี้มีการจ่ายจุกจิกต้องจัดสรรปันส่วนเงินให้ดีค่ะแต่อย่างไรก็ตามคุณจะมีหัวคิดทางการเงินเข้ามา มีรายได้พิเศษมีช่องทางทำเงินใหม่ๆเข้ามาค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะหยิบจับทำได้ในช่วงนี้คุณคิดอะไรคุณอยากจะทำอะไรคุณอยากจะริเริ่มอะไรสามารถที่จะเริ่มได้เลยคนที่เป็นพนักงานประจำคนที่เป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆนานา สามารถที่จะมีงานทำควบคู่ไปกับงานประจำได้ คนที่มีธุรกิจมีร้านค้าไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือออฟไลน์ คุณจะสามารถต่อยอดพัฒนางานของตัวเองไปในสายงานด้านอื่นๆได้นะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีสำหรับเรื่องของการงานและการเงิน เพียงแต่ให้ระมัดระวังและรอบคอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้ามค่ะ มีการได้ เขาเรียกว่าได้รับการสนับสนุนจากคนรักคู่รักนะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นคนละเพศกับคุณ คนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับคุณ คนละทีม คนละฝั่งกับคุณเลย หรือคนที่อยู่นอกสายงานเลยก็ได้ เขาจะให้การเกื้อหนุนสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับวิชาการ งานครู งานอาจารย์ งานสอน แพทย์หมอพยาบาล วิศวกรนักวิชาการ นักวิจัย ลักษณะนี้นะคะ จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นค่ะนะ ดาวพระจันทร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวหนึ่งที่เป็นดาวขององค์ความรู้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นลักษณะงานที่ต้องใช้ความรู้ ใช้ทักษะ ใช้ความสามารถนะคะ จะมีมุมที่ดีนะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความสามารถเฉพาะทาง อย่างเช่นช่างซ่อมรถนะ สมัยยกตัวอย่างให้ฟังช่างซ่อมรถ นักตัดต่อวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆ ก็จะมีมุมที่ดีเช่นเดียวกัน งานทางไกลงานออนไลน์ส่งผลดี งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศส่งผลดีค่ะ คนที่ ทำการค้าการขายนะคะ ช่วงนี้จะมีลูกค้ารายใหม่ มีเครือข่ายใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำอะไรบางอย่างตาม passion ตามความต้องการของตัวเอง บางคนนะคะ อยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆ บางคนอยากทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าของสัตว์เลี้ยงขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นลักษณะของงานที่เฉพาะเจาะจงเป็น passion บางคนเลี้ยงสัตว์นะ เลี้ยงอย่างน้องหมาน้องแมว อยากจะถักเสื้อน้องหมาน้องแมวขายประมาณนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้ก็จะเกิดผลดีได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีนะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้เดินทางไกลค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางไปทำงานไปท่องเที่ยวหรือธุระส่วนตัวก็ตามแต่จะมีโชคจากการเดินทาง มีมิตรภาพระหว่างการเดินทางเกิดขึ้น โชคจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้ของที่พึงพอใจ คุณจะได้ของใหม่เข้าบ้าน คุณจะได้ไปในที่ที่มีน้ำมีต้นไม้มีธรรมชาติ จะเย็นกายเย็นใจได้กินอาหารอร่อยได้ลาภปากนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ยังโสดอยู่ มีเกณฑ์ที่จะมีคนอายุน้อยกว่า มีเด็กมาชอบคุณ มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาทำให้คุณหัวเราะพึงพอใจหรือคุณอาจจะได้ของขวัญจากใครบางคน ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้สบายอกสบายใจเรื่องความรักมากขึ้น คู่ทำให้คุณสบายใจค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรที่มันหนักหนาสาหัสสากรรจ์ทะเลาะกันก็นิดๆหน่อยๆก็หายนะคะ คือไว้ใจเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์หมั่นทำบุญทำทานนะ ถ้าทำบุญในช่วงนี้ก็ให้ทำเกี่ยวข้องกับน้ำเป็นการถวายน้ำก็ได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพก็หมั่นดื่มน้ำมากๆ ดูแลระบบเลือดระบบน้ำในร่างกาย ดูแลในเรื่องของช่องปาก ช่องท้อง ดูแลในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนั่นเองค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ